มืดไหมบอสมืดไหม ใช่ใช่แดดกลางโต๊ะไม่รู้จะขยับไปทางไหนนะคะ เอาใส่แดดได้ไงไอ้ เข้าไปข้างในก็มืดอ่ะ อันนี้เป็นข้าวเปียกนะคะ ข้าวเปียกอะไร เอากล้องลงมาก่อน ข้าวเปียกพี่วันข้าวเปียกพี่เบียนเคยทานไหม เดี๋ยวถ้าเราทำก็ต้องข้าวเปียกลำไยอันนี้ดำไม่ใช่นะอันไอ้ไอ้อยู่กับมะพร้าวน่ะ ใครใครส่งอะไรมา ข้อความถูกยกเลิกไง บอสเหรอ นึ่งนะคะพี่วันนึ่งนะคะเดี๋ยวประมาณ สิบนาทีก็ได้กินนะคะหม้อกำลังเดือดค่ะ พี่วันเคยทานไหมอันนี้นะเขาทำข้าวเปียกลำไยนะ ข้าวเปียกลำไยก็ทำแบบนี้แหละข้าวเปียกข้าวโพดก็ทำแบบนี้ บล็อกข้อความใครคะ เดี๋ยวก็ชิมแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเราเอาลำไยมาใส่ก็เป็นข้าวเปียกลำไยนะคะ อืมแซ่บเลย แซ่บเลยนะคะแซ่บเลย เราขูดมะพร้าวอ่อนใส่ ใช่ใช่ข้าวเหนียวเปียกค่ะ เดี๋ยวเราเย็นนี้เปียก อ๋อคุณของคุณกิตินะคะ อ๋อ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เปียวมะพร้าวอ่อนใส่นะคะ เดี๋ยวไปเอามะพร้าวบ้านน้องมาใส่ ใช่แม่ครัวใช้ข้าวเหนียวทำค่ะก็สูก็เรียกข้าวเหนียวเปียกเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าสูสูอ่าอ่าอะไรล่ะ สูพูดรัดเอานะ <laughs> สูพูดรัดเอาไงแม่ครัว ข้าวเหนียวเปียกใส่ข้าวโพดข้าวเหนียวน่ะไม่ อ๋อค่ะ ข้าวเหนียวเปียกใส่ข้าวโพดข้าวเหนียวน่ะพี่บัน อืม อร่อยมากนะคะ ความมันของกะทิเราขูดเอง ใช่ค่ะใส่ลำไยอร่อยแต่เราไม่มีพี่อัน เราก็ทำตามมันบ้านเรานี่แหละ ทำให้แม่กินเนาะเดี๋ยวก็ไปให้แม่แล้วค่ะนี่ตักนี่ไปให้แม่ <laughs> ลูกชิมก่อนแม่ค่อยกินทีหลัง ลูกชิมก่อนแม่ค่อยกินทีหลังนะคะ อาหารอ่อนๆแบบนี้แม่ทานได้ ถ้าแก่ๆแม่ทานไม่ได้อะ เป็นพวกอ่าแตงไทยพวกอะไรนี่แม่ไม่ค่อยทานนะคะทานไม่ได้นะคะ พอแล้วของหวานถอยไปเอาของคาวมา ใช่ใส่ข้าวโพดอร่อยค่ะถูกชอบพอดีเก็บข้าวโพดมาแต่นานนะพี่วัน ไปบ้านพี่สาวมาพี่สาวข้าวโพดมาให้ ก็เราก็ทุนเนาะ เราก็ไม่ลงทุนเนาะเราก็ทำว่าถ้าถ้าต้มให้แม่แม่ก็กินไม่ได้เราต้องทำแบบนี้แม่กินได้ อืม ทำไมมันแซ่บอย่างนี้พี่วันจ๋า แม่ครู แม่ครูจ๋าแซ่บมากเลยค่ะ ขยับเข้าหาตัวเราได้เปล่า สุดโต๊ะแล้วสุดแค่นี้ มันมืดนะบอสมันมืด ขนาดใส่ไฟยังยังมืดนะ สุดแค่นี้ นอกจากนั้นตกโต๊ะเลยค่ะ ไม่เผ็ดค่ะแม่ครูไม่เผ็ด ถ้าแม่ครูไม่กินพริกนี่ไม่เผ็ดนะคะ ถ้ากินพริกแบบนี้เผ็ดค่ะ นี่ถ้าตักกินแบบนี้ไม่เผ็ด ถ้าใส่พริกก็เผ็ดค่ะ อืม อืม